คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเทียบราคานะครับ PCX 160 ปี 2022 นะครับระหว่างตัวสีเทาตัวนี้ ABS นะครับกับตัวสีดำตัวธรรมดานะครับสองคันนี้ราคาต่างกันอยู่ 3,500 บาทนะครับ ABS จะแพงกว่า 3,500 นะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมนะแล้วก็สวัสดี FC PCX ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมา เทียบนะครับเทียบรุ่นนะครับระหว่าง PCX ตัว ABS นะครับ กับตัว Standard นะครับสองคันนี้ราคา ต่างกันอยู่ 3,500 นะครับเพื่อนๆนะ ราคาต่างกัน 3,500 เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับระหว่าง ตัวดิสหน้าอย่างเดียวกับตัวดิสหน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ABS นะครับดิสหน้าหลังเลยนะครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับล่าสุดเลยเดือนมิถุนา65นะครับอันนี้ผมจะลงแบบพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ ABS นะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 101,400 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ 101,400 นะครับผมนะตัวสีเทาดำนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว standard นะครับ ตัว combined brake นะครับหรือว่าตัวรุ่น ดิสหน้าอย่างเดียวนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะไม่มีดิสหลังนะครับผมนะ สองอันนี้เครื่องตัวเดียวกันเลยนะครับสองคันนี้ครับผมนะ ตัวนี้ตัว standard นะครับราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเดือนมิถุนา65นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 97,900 บาทนะครับ 97,900 กับ 101,400 นะครับก็ต่างกันอยู่ 3,500 บาทนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับรูปทรงแล้วก็ body นะครับเครื่องก็ตัวเดียวกันทุกอย่างนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ สีดำออกดำแบบด้านๆนะครับผมนะนี่ฮะ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสีเทานะฮะนี่ฮะ สีเทาก็คล้ายๆสีดำเลยนะครับผมนะออกด้านๆเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ข้างหน้าเหมือนกันเลยนะครับผมนะไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับแบบ Headlight นะครับนี่ฮะสว่างมากนะครับผมนะ ในส่วนที่แตกต่างนะครับนี่ตัว ABS นะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผมนะ นี่ฮะ ในตัว ABS นะครับผมนะปั๊มก็เป็นแบบ2ลูกสูบนะครับแต่ว่า สายดิสนะครับจะเป็นแค่เส้นเดียวนะครับผมนะแล้วก็จะมีสายเซ็นเซอร์นะครับผมนะส่วนล้อแม็กนี่ตัวเดียวกันเลยนะครับผมนะ เป็นยางก็ใช้ของมิชลินนะครับผมนะ เป็นยางแบบ tubeless นะครับตัว ABS นะครับส่วนตัว standard นะฮะเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับแต่ว่า จะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมครับจานดิสจะต่างกันนะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นสายดิสแบบ2สายนะครับแบบ combi brake ครับเวลาเรากำเบรกข้างหลังนะครับ เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับผมนะนี่ฮะ ปั๊มก็เป็น2ลูกสูบเหมือนกันนะครับผมนะ ส่วนยางก็ใช้ของมิชลินนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะฮะ นี่ความสวยนะครับผมนะ แล้วก็ตัวโลโก้นะครับโลโก้ PCX ตัว standard นี้จะเป็นแบบตัวชุบโครเมียมนะครับ ออกแบบ สีแบบ เลดเลยนะครับผมนะ ถ้าเป็นตัว ABS นะฮะจะออกแบบชุบโครเมียมแต่ออกแบบสีทองนิดๆนะครับผมนะนี่ครับผม แล้วก็ที่แตกต่างก็จะเป็นในส่วนของเบรกหลังนะครับนี่ตัว ABS ก็จะมีดิสหน้าหลังเลยนะครับผมนี่ ตัว ABS นะคือราคาต่างกัน 3,500 บาทนะครับเพื่อนๆ เนี่ยถ้าตัวธรรมดาจะไม่มีนะครับ เนี่ยจะไม่มีนะครับก็ ระบายความร้อนด้วย น้ำทั้งสองรุ่นเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆชอบคันไหนนะครับระหว่างตัว ABS กับตัว standard นะครับตัว Combine Brake นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ 101,400 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะส่วนตัว standard ก็ 97,900 นะครับ นี่ฮะ ABS ก็จะมีดิส เป็นปั๊มดิสนะครับ สองข้างเลยนะครับผมนะ ถ้าตัว standard นะครับนี่ฮะ ฝั่งนี้จะเป็นดิสหน้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็น แบบสายนะครับผมนะ นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของแฮนด์เหมือนกันเลยนะครับแบบชุบโครเมียมเหมือนกันเลยนะครับ สวยเหมือนกันเลยนะครับแบบชุบโครเมียมนะครับไมค์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนะ ข้างในก็จะมีเวอร์ชั่นกิโลนะครับระยะทาง trip A trip B นะครับนาฬิกานะครับผมนะแล้วก็การแจ้งเตือนนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว standard นะครับ ABS ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ABS ก็แฮนด์ก็แบบชุบโครเมียมเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ไมค์ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นระบบ Idling Stop นะครับเวลารถจอดนิ่ง3วินาทีนะฮะเครื่องก็จะดับเองนะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ทมือนะครับฝั่งนี้ก็ไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สองรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับนี่ฮะเขาก็จะมีรีโมทให้นะครับนี่ฮะ รีโมท1อันนะครับแล้วก็ที่เปิดเบาะฉุกเฉิน2อันนะครับแล้วก็ นี่ครับ โค้ดนะครับผม สวยนะครับสวยทั้งสองคันเลยนะครับผมฮะสีออกฝั่งนี้ก็จะออกแบบ ดำๆนะครับด้านๆนะครับส่วนตัวนี้ก็จะออกแบบ เทานิดๆนะครับผมฮะออกด้านๆเหมือนกันนะ นี่ฮะ การตกนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำสีเทานะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาครับฝั่งนี้จะเป็นสีดำนะครับนี่ครับผม ต่างกันนิดเดียวนะครับสีนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันของ PCX นะครับ160นะฮะ ตัวนี้ก็50 กิโลต่อลิตรนะครับผมนะก็ถือว่าประหยัดนะครับเครื่อง160 cc 1ลูกสูบ4วาล์วเนี่ยก็50 กิโลต่อลิตรผมถือว่าประหยัดมากนะครับผม กล่องเก็บของนี่ก็ใหญ่นะครับกล่องยูบอกนี่ใหญ่มากเลยนะครับผมนะเนี่ย ใส่ของแล้วก็สัมภาระได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น2รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ก็แบบเครื่องยนต์แบบ ESP นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะครับขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับตัวนี้นะครับ นี่ระบบหัวฉีดนะครับตัวนี้ก็เครื่องยนต์1ลูกสูบ4วาล์วนะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่60มิลนะครับ PCX ตัวนี้นะฮะ ลูกสูบ60มิลนะครับเครื่อง4วาล์วเนี่ยครับออกตัวนี่ปื๊ดเลยนะครับเพื่อนๆใช้ดีมากนะครับผมนะ อันนี้ราคาก็ต่างกันแค่ 3,000 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับระหว่างตัว ABS กับตัวธรรมดานะฮะ นี่ครับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีอยู่3สีนะครับก็จะมีสี ดำนะครับสีขาวดำนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมนะตัว ABS ก็มีอยู่2สีนะครับก็จะมีเทาออกด้านๆนะครับแล้วก็มีสีแดงนะครับออกด้านๆนะครับ ตอนนี้ก็ รถก็ เริ่มทยอยส่งมาเรื่อยๆนะครับผมอย่างที่ร้านตอนนี้ก็มี2คันเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ใครถือเงินสดมาซื้อได้นะครับของเราขายเงินสดนะครับผมนะ ก็ตัวนี้ก็ถือเงินมา 101,400 นะครับก็รับรถออกได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็ 97,900 นะครับก็รับรถออกได้เลยนะครับ ราคานี้ยังไม่รวม ประกันรถหายนะครับผมนะเพราะว่า เงินสดนะครับทางร้านเขาไม่บังคับทำประกันรถหายนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เลยมาลงราคาแล้วก็เทียบนะครับความต่างระหว่างตัว ABS กับตัวธรรมดานะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับราคาต่างกัน 3,500 บาทนะครับ นี่ครับสวยนะครับ ถ้า ส่วนตัวนะครับถ้าจะซื้อแล้วก็เพิ่มอีกนิดเดียวนะครับเอาตัว ABS ไปเลยนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะครับ แต่ว่าเครื่องก็ตัวเดียวกันนะครับผม นี่ครับสวย ราคานะครับ ราคาก็ บางพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆนะบางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่านะครับ อย่างที่นี่ราคานี้ก็คือพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้ก็คือที่ร้านเขาตั้งเองนะครับ แอดมินไม่ได้ตั้งนะครับผมนะครับเพราะว่าร้านเขาตั้งมาเราก็ลงตามที่ร้านเขาตั้งให้นะครับ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะก็คือจ่ายแล้วก็รับรถได้เลยนะครับ นี่ครับ PCX ตัว standard ก็ 97,900 นะครับ ส่วน ABS ก็ 101,400 นะครับ พร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรืออยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ